นี่คือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความแข็งแกร่งที่มากกว่าเดิม Toyota ได้ปรับปรุงรถกระบะระดับตำนานคันนี้ให้มีดีไซน์ทันสมัยขึ้น ภายในหรูหราขึ้นและสมรรถนะที่ทรงพลังขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะมองหารถกระบะสำหรับการทำงาน หรือรถที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน Hilux รุ่นใหม่นี้ก็พร้อมตอบโจทย์มาดูกันว่าอะไรทำให้มันโดดเด่น เริ่มจากภายนอก Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่งและดุดันยิ่งขึ้น เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนไฟหน้าเลดถูกออกแบบให้มีทรงที่เฉียบคมขึ้น ไม่เพียงแต่ให้แสงสว่างที่ดีขึ้น แต่ยังเสริมลุคให้ดูทันสมัยกันชนหน้ามีการปรับปรุงให้ลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hilux ด้านข้างของตัวรถยังคงความบึกบึนด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และความสูงที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง รุ่นนี้มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วพร้อมยางออฟโรดที่พร้อมลุยไปทุกที่ บันไดข้างถูกออกแบบให้กลมกลืนกับตัวรถมากขึ้น ทำให้ขึ้นลงได้สะดวกด้านท้ายรถได้รับการปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ฝากระบะท้ายเสริมความแข็งแรงขึ้นและในบางรุ่นยังมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบาย เมื่อเข้าสู่ภายในโตโยต้าได้ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีไปอีกขั้น แผงคอนโซลถูกออกแบบให้ดูสะอาดตา ใช้วัสดุคุณภาพสูงขึ้นมีการเพิ่มวัสดุแบบ soft touch ในหอลายจุด จุดเด่นของห้องโดยสารคือหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมกับมาตรวัดดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งข้อมูลได้มากขึ้น ที่นั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น พร้อมระบบเก็บเสียงที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบกว่าเดิม รุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารและระบบเสียง เจ บี แอล ที่ให้คุณเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีที่เก็บของขนาดใหญ่ขึ้น พอร์ต ยู เอส บี ที่เพิ่มขึ้นและแท่นชาร์จไร้สายเพื่อความสะดวก ด้านขุมพลัง Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกที่หลากหลายขึ้นอยู่กับตลาดในแต่ละประเทศเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกไฮบริดแบบอ่อนที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและลดมลพิษ สำหรับคนที่ชอบเครื่องยนต์เบนซินโตโยต้าก็ได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ วี หก ให้มีความลื่นไหลและตอบสนองได้ดีขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดได้รับการจูนใหม่เพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นขึ้น ส่วนเกียร์ธรรมดาก็ยังคงมีให้เลือกสำหรับคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบดั้งเดิม Toyota Hilux ยังคงเป็นผู้นำด้านสมรรถนะออฟโรด ด้วยระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้รองรับสภาพถนนที่ขรุขระได้ดีขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อได้รับการปรับแต่งให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น พร้อมฟีเจอร์เสริมอย่างระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับขี่แบบออฟโรดที่ช่วยให้การลุยทางสมบุกสมบันเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าคุณจะต้องลากจูงบรรทุกของหรือขับลุยไปในพื้นที่ทุรกันดาร Hilux สองพันยี่สิบห้า ก็พร้อมรองรับทุกความท้าทาย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในกลุ่มรถกระบะด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นห้องโดยสารที่หรูหราและสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นคุณคิดว่า Hilux รุ่นใหม่นี้จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Speed Zone เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ